สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาเล่าถึงหลวงปู่รักษาคนตาบอดให้หายได้นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงเชิญรับฟังกันได้เลยนะครับผม เมื่อประมาณปี 2546 องค์หลวงปู่พิศดูท่านจำพรรษาอยู่ที่โรงพยาบาลสองพี่น้อง มีลูกศิษย์คนหนึ่งมากราบองค์หลวงปู่ และเล่าให้ท่านฟังว่าสงสารเพื่อนมาก เพราะเพื่อนคนนั้นตาบอดเกือบสนิท ไปหาหมอหมอก็รักษาหมดไปตั้งเยอะแล้ว แต่อาการไม่ดีขึ้นเลย ตอนนี้นอนอยู่บ้านเป็นทุกข์มาก ต้องลำบากคนที่คอยดูแล วันนี้จึงมาทำบุญกับหลวงปู่ ขอพรให้เพื่อนมีชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่านี้ ถ้าเป็นไปได้ขอให้ตาสามารถมองเห็นได้อีกครั้ง แม้ไม่มากก็ยังดี องค์หลวงปู่ได้ฟังดังนั้น ท่านก็พิจารณาอยู่ครู่หนึ่งแล้วบอกกับเขาไปว่า ถ้าอยากให้คนตาบอดนั้นหายแล้วก็พรุ่งนี้พามาหาเรา เราจะรักษาให้หายภายใน3 วัน 7 วัน วันรุ่งขึ้นเขาก็พาเพื่อนที่ตาบอดมาหาหลวงปู่ พอมาถึงก็กราบ แต่ในใจก็คงไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย เพียงแต่คิดว่าท่านให้มาทำบุญเพื่อความสบายใจเท่านั้น พอหลวงปู่ได้เห็นดังนั้น ท่านก็ถามไถ่พอเป็นพิธี จากนั้นท่านก็สั่งให้คนที่ตาบอดคนนั้นตั้งใจดีๆ แล้วหลวงปู่ท่านก็สวดมนต์ เสร็จแล้วก็ให้พรว่า ขอให้ตาที่บอดจงหายภายใน3 วัน 7 วัน พ่วง แล้วท่านก็เป่าลงไป หลังจากหลวงปู่เป่าพระมนต์วิเศษไปได้ไม่นาน คนที่ตาบอดก็พอมองเห็น แสงลางๆแล้วก็มีใจชื้นขึ้นมานิดนึง จากนั้นก็กราบลาองค์หลวงปู่ท่านกลับ ท่านก็สั่งว่าให้พักผ่อนมากๆ และให้หมั่นสวดมนต์ภาวนาบ้าง พอผ่านไปเพียง3 วันเท่านั้น ดวงตาที่เคยมืดสนิทก็มองเห็นภาพ และเห็นชัดขึ้นโดยลำดับ พอผ่านไปแค่7 วัน ดวงตาคู่นั้นก็มองเห็นชัดเจนเลย สร้างความปิติดีใจให้กับเขาและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง และรู้สึกอัศจรรย์ใจในบารมีธรรม พร้อมทั้งคุณวิเศษขององค์หลวงปู่เป็นอย่างยิ่ง มนต์ที่องค์หลวงปู่ท่านสวดและเป่าให้คนผู้นั้นน่าจะเป็นบทนี้ สหัสเนโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทายิ พระมนต์บทนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นพระมนต์ของพระอินทร์ ใช้เวลาส่องสามโลก บางท่านก็บอกว่าเป็นคาถาปัญญาไว ก็ตามแต่จะอธิษฐานเอา ถึงอย่างไรผู้ที่ใช้พระมนต์บทนี้ในการเป่ารักษาคนตาบอดสนิทให้หาย และมองเห็นได้นั้นก็ต้องเป็นผู้ทรงคุณธรรมชั้นสูงจริงๆ สาธุ ขอกราบในพระเมตตาที่องค์หลวงปู่มีต่อสรรพชีวิตทั้งหลาย ขอขอบคุณข้อมูลพี่หมอเอ็กซ์สิริภพมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ